สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ นันท์ภัสกรณ์ Happy Expert อีกเช่นเคยนะครับ นันท์ภัสกรนามนี้แปลว่า ผู้สร้างแสงสว่างแห่งความสุข เพราะฉะนั้นชีวิตของจิมจึงมีแต่ความสุข และปราศจากซึ่งความทุกข์เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะจิมมีความสามารถในการที่จะจัดการอารมณ์ของตนเองได้ให้มีแต่ความสุข และปราศจากซึ่งความทุกข์ในที่สุดนะครับ วันนี้จิมมี่ นันท์ภัสกรณ์ Happy Expert จะมาพูดถึงในเรื่องของอารมณ์หมกมุ่นที่คุณจำเป็นต้องอยู่กับมันทั้งวันทั้งคืนนะครับ อารมณ์ที่คุณจำเป็นที่จะต้องหมกมุ่นอยู่กับมันทั้งวันทั้งคืนก็คืออารมณ์ปรารถนานะครับ เพราะจักรวาลจะไม่สามารถอยู่ได้ถ้ามนุษย์ไม่มีความปรารถนาจักรวาลก็จะสูญสิ้นไป จักรวาลชอบมนุษย์ที่มีความปรารถนานะครับ ดังนั้นโลกนี้ที่เกิดสิ่งใหม่ๆ หรืออะไรต่างๆเกิดขึ้นหรือวิวัฒนาการล้ำหน้าต่างๆ ในโลกมนุษย์เนี้ยนะครับ เกิดมาจากความปรารถนาของมนุษย์ทั้งสิ้นนะครับ และพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดของมนุษย์ก็คืออารมณ์ปรารถนานั่นเองนะครับคุณจะเห็นว่าแต่ละคนในโลกใบนี้เนี่ยเกิดมามีพรสวรรค์มีความเป็นอัจฉริยะในตนเองแตกต่างกันออกไปนะครับ เช่นบางคนเล่นเปียโนเก่ง แต่บางคนก็กลับร้องเพลงเก่ง และบางคนก็กลับมีความสามารถที่จะพูดได้หลายภาษา เป็นต้นแตกต่างกันออกไปนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากทุกคนเกิดมาเนี่ยมีอารมณ์ปรารถนาที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง และอารมณ์ปรารถนานี้นั่นแหละของแต่ละบุคคล ก็คือพรสวรรค์ที่มีความแตกต่างกันของความปรารถนาในแต่ละบุคคลนั่นเอง หากคุณมีความรู้สึกว่าชีวิตของตัวคุณมีความรู้สึกเบื่อหน่าย และไม่มีอารมณ์ปรารถนาใดๆเลย ในแต่ละวันนั้น ให้ระวังว่าอาจจะมีความ ไม่มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในบางสิ่งบางอย่างได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยขอให้ตัวคุณเนี่ยมีอารมณ์ปรารถนาอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นตัวคุณเนี่ยเดินผ่านไปเจอห้างสรรพสินค้า เจอสินค้าที่สวยงาม อย่างเช่นเจอกีตาร์อยู่ชิ้นหนึ่ง แล้วคุณมองเห็นว่ามันช่างสวยงามมากเหลือเกิน คุณอยากจะได้มัน หรือว่าคุณไปเจอบ้านหลังหนึ่ง คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะได้บ้านหลังนี้ เพราะว่ามันสวยแล้วก็ใหญ่โตมากจริงๆ หรือคุณ หรือว่าคุณไปเห็นดาราที่มีความสวยหรือว่าหล่อมาก แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าอยากจะสวยอยากจะหล่อเหมือนกับเขา แบบนี้เป็นต้น ก็ให้ตัวคุณมีความปรารถนา มีความมุ่งมั่นในสิ่งเหล่านั้น ซึ่งความปรารถนาเหล่านี้จะเป็นแรงผลักดันทำให้ตัวคุณเนี่ยหาทางที่จะไปสู่ความสำเร็จนั้นให้ได้ อย่างเช่นถ้าตัวคุณพบเจอคนหล่อคนสวยเนี่ย คุณก็จะพยายามพัฒนาปรับปรุงตนเองให้เป็นคนที่มีความสวยความหล่อ หรือมีความหุ่นดี มีซิกแพค มีกล้ามอะไรแบบนั้น ตามที่คุณเห็น เพราะเป็นแรงผลักดันแห่งความปรารถนา ทำให้ตัวคุณไปสู่ความสำเร็จ หรือว่าคุณไปเจอกีตาร์นั้นที่สวยงาม คุณก็จะพยายามเก็บสะสมเงิน แล้วก็ไปซื้อกีตาร์นั้นจนสำเร็จในที่สุด เป็นต้นนะครับ หรือคุณไปเจอบ้านที่สวยงามใหญ่โตหลังนั้น คุณก็จะพยายามเก็บหอมรอมริบหรือทำงานบางสิ่งบางอย่าง ที่ถูกต้องเพื่อที่จะซื้อบ้านหลังนั้นให้ได้ในที่สุดนะครับ ซึ่งความปรารถนาต่างๆเหล่านี้ หรือความปรารถนาในวิชาชีพอะไรต่างๆเหล่านี้แหละ จะช่วยผลักดันทำให้คุณเนี่ยมีพรสวรรค์ใหม่ๆเกิดขึ้น และพรสวรรค์ต่างๆเหล่านั้นแหละจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นยิ่งคุณมีความหมกมุ่นกับความปรารถนาต่างๆ มากมายเท่าไหร่เนี่ย คุณก็จะยิ่งไปสู่ความสำเร็จ และมีพรสวรรค์เกิดขึ้นในตัวของคุณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น และจะทำให้คุณนะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ และมีความสุขกับความปรารถนาต่างๆเหล่านั้นได้ เพราะความปรารถนาต่างๆเหล่านั้นก็คือความฝันด้วย ความฝันที่จะทำให้เป็นความจริง ทำให้ตัวคุณยังสามารถมีชีวิตอยู่ เพราะมีความฝันมีความปรารถนา เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ตัวคุณยังก้าวเดินต่อไป ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าชีวิตคุณมาถึงในจุดที่รู้สึกเบื่อหน่าย ไม่อยากจะทำอะไรแล้ว ไม่มีความหวัง ไม่มีความปรารถนาอะไรเลยเนี่ย ก็แสดงว่าเริ่มมาสู่ความหายนะแห่งความทุกข์ ความรู้สึกเบื่อ เหนื่อยหน่ายท้อแท้ในชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้จุดประกายตนเองมีความหวัง มีความปรารถนา ในสิ่งต่างๆตลอดเวลา เพื่อจะทำให้ตัวคุณมีความสุขในการดำเนินชีวิตเพิ่มมากขึ้น และเป็นแรงผลักดันให้ตัวคุณมีพรสวรรค์ใหม่ๆเกิดขึ้น เผลอๆอาจได้อาชีพใหม่จากแรงปรารถนานั้นตลอดเวลา เพราะแรงปรารถนา ที่มากล้น ตลอดเวลาเนี่ย จะทำให้ตัวคุณเกิดการอยากศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ และพัฒนาตนเองให้ไปสู่จุดแห่งความสำเร็จนั้น ไม่มีที่สิ้นสุด และเมื่อตัวคุณมีความสามารถมีการพัฒนามีความมุ่งมั่น ไปสู่ความปรารถนาที่มากล้นของตัวคุณ แล้วนั้นเนี่ยในที่สุดตัวคุณก็จะผลักดันตนเอง ไปสู่ความสำเร็จสุขในที่สุดในสิ่งต่างๆเหล่านั้น นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจักรวาลจะชอบคนที่มีความปรารถนาและจะอยู่กับคนที่มีความปรารถนา และนำความสำเร็จและความสุขมาให้กับคนที่หมกมุ่นกับความ ปรารถนาในที่สุด และทำให้ โลกนี้ยิ่งมีความเจริญก้าวหน้ามีสิ่งใหม่ๆ ที่พัฒนาสร้างสรรค์งอกออกมา ก้าวหน้า ไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ Ebook คนมีความสุข เขียนโดย จิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert ก็สามารถสั่งซื้อ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ทางด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะจะสามารถทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่ คิดบวกนะครับ เปลี่ยนแปลงจากคนที่เคยคิดลบนะครับ ทำให้ชีวิตของตัวคุณเนี่ยมีความสุข เช่นเดียวกันกับจิมด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่มีปัญหาชีวิต เครียด อยากตาย ซึมเศร้า หรือไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตกับตัวเองได้เนี่ย ก็สามารถโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ได้เลยนะครับ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้ทางด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาชีวิต ความซึมเศร้า ความไม่มีความสุขของตัวคุณ โดยวิธีแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งจิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert นั้นมีประสบการณ์การทำนาย โดยไพ่ทาโร่ชั้นสูงและโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง รวมทั้งการตั้งชื่อสิริมงคลตามหลักของโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงและตามหลักเลขศาสตร์ มากกว่า ยี่สิบแปด ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ดังนั้น จิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert หรือจิมมี่ นันท์ภัสกรพยากรณ์นะครับ ก็จะสามารถแก้ไข ชีวิตของตัวคุณเนี่ย จากที่มีปัญหาเนี่ยให้แก้ไขปัญหา หาทางออกได้ดีที่สุด และกลายเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตได้อย่างแน่นอนที่สุดนะครับ ซึ่งการที่จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์มีความสามารถในการทำนายดวงชะตาให้กับผู้คนจึงสามารถแก้ไขปัญหาโรคซึมเศร้าให้กับผู้คน มากมายหลายคนแล้วนะครับให้หายจากการฆ่าตัวตาย ดังนั้นจึงทำให้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ มีความภาคภูมิใจในตนเองเป็นอย่างสูงนะครับที่สามารถทำให้พวกเขาเนี่ย หายฆ่าตัวตายได้แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่อไปได้นะครับ และยังสามารถช่วยบำบัดอาการทุกข์ของผู้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าให้มีแต่ความสุขและปราศจากความทุกข์ได้เพิ่มมากขึ้น อย่างต่อเนื่อง อีกด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert ผลิตคลิปการกุศลดีๆแบบนี้เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวคุณให้หายป่วยจากโรคซึมเศร้าโรคเครียดและความทุกข์ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีและมีแต่ความสุขในชีวิตและปราศจากความทุกข์ในทุกๆเรื่องตลอดไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ